สนามนี้ไม่มีเนิน แม่งมีแต่ภูเขา วิ่งเทรลชัดๆ ตอนนี้เป็นเวลา
หกโมง
หกโมงเช้าครับหกโมงตรงวันที่สามมิถุนายนนะครับ
ใช่
เรามีภารกิจจะไปเขาค้อครับ ไปวิ่งกันของเพียบเลยครับ
รองเท้าสามคู่
สัมภาระเพียบเลยครับ เราไปวิ่งงานเขาค้อมาราธอนนะครับ
เขามาราธอน วิ่งขึ้นเขา
หลาย เออหลายคนยังไม่รู้ว่าเราอ่ะสองคนเป็นสายวิ่งนะครับ เราจะไปวิ่งทั่วประเทศนะครับ ที่ไหนมีงานวิ่งเราก็จะไปนะครับ เราเป็นสายวิ่ง เพราะงั้น
สายวิ่งหรือสายกิน
ก็วิ่งเสร็จก็กินไงนะครับ เขาค้อมาราธอนเขาบอกว่าเป็นเป็นงานโรดนะครับ งานวิ่ง
โหดมาก
ถนนที่โหดที่สุด เพราะมันเป็นกึ่ง เขาบอกว่ากึ่งเทรลนะ
เทรล
แต่ว่ามันเป็นโรดแหละ แต่ว่าวิ่งขึ้นเขานะครับ วันนี้ผมวิ่ง ยี่สิบสี่ กิโลครับ กิ๊กวิ่ง สิบสาม กิโลนะครับ วิ่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ของผมปล่อยตัวตอนตีห้าของกิ๊กปล่อยตัวตอนตีห้าสี่สิบห้า
ตีห้า สี่สิบห้า
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะรอดไม่รอดซ้อมกันน้อยด้วยนะครับ
อืม
จากที่คอนโดผมไปที่โจลี่แลนด์เขาค้อนะครับ วัดระยะ จี พี เอส อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กว่ากิโลนะครับ ตอนนี้เราออกเดินทางตอน หกโมงเช้านะครับ เดี๋ยวไปแวะกินแวะอะไรไปเรื่อยครับ แล้วก็ไปรับ bib ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรับ bib ที่เขาค้อไปออกเดินทางครับ ตอนนี้อยู่ปตท.บางปะหันครับ นี้มีเพื่อนร่วมทาง ก่อนจะไปถึง อะไรนะ เขาค้อแวะเติมพลังก่อน
ตูดไก่ค่ะ ตูดไก่
ยังเยอะ
ตูดไก่
บ่ายโมงห้าสิบสองครับ
เย้
ถึงแล้วโจลี่แลนด์ ใช้เวลาขับรถมามันหกชั่วโมงกว่า มีแวะนู่นแวะนี้ด้วย อ่า เดี๋ยวเข้าไปรับ bib ครับ ยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน มาครั้งแรกเหมือนกัน กว้างขวาง เดี๋ยวไปรับ bib ไปรับ bib แล้วก็ไปดูงานเอ็กโปอาจจะซื้อเจลเพิ่มนิดหน่อยครับ อ่ะมาครับเดินมาถึงจุดรับ bib แล้ว จาก จุดจอดรถเดินมาก็เหนื่อยนะ
ใช่
ขึ้นเดินมาด้วยแค่จุดจอดรถตรงนี้น่าจะกิโลหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปรับ
กิโลปะ อืม
bib กันครับสิบสามยี่สิบสี่สี่สิบห้า อ่ะสิบสามกิโลไปรับก่อน อ่ะนี่ครับ บัตรประชาชน ตรงนะครับ ภาษาอังกฤษครับ
สี่เก้าหกแปด ในกระเป๋ามีพัดนะคะ
โอเค โอเคครับ โอเค ครับ โอเค โอเคครับ ได้ครับ
รบกวนเช็คบิลอีกทีนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ได้แล้ว
สองสี่สามหนึ่งนะคะ โอเค บีห้าสี่สิบห้าครับ เรียบร้อย ชื่อถูกต้องนะคะหมายเลขถูกต้องเนาะ
โอเค ได้บิบมาแล้วครับ รอพรุ่งนี้ครับ
สิบสามกิโล
ยี่สิบสี่กิโล เดี๋ยวมาดูกันใครจะไหวไม่ไหว
ดันเนิน
แค่เดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วอ่ะแต่เขาบอกว่างานนี้ไม่มีเนินนะครับ
เดินมารับบิดนะ
มีแต่เขาครับ
เขาใช่ค่ะ
โอเค เรียบร้อยครับ ไปเดินดูงานไอโฟนครับ ซื้อของสักนิดสักหน่อย ตอนนี้ สิ่งที่ขาดอยู่คือเจลพลังงานครับ เดี๋ยวไปซื้อเพิ่มมาสักหน่อยหนึ่งครับ จะได้มีแรงวิ่งนะพรุ่งนี้ รับอยู่เสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อนจะไปทานข้าวเรามาแวะสกายวอล์คครับ เสียค่าเข้าคนละแปดสิบ สกายวอล์กก็ต้องเดินขึ้นเขาไป
ข้าวโพดนะ อยากกินข้าวโพดปะ
นู่น ไกลลิบลิบนู่น
หิวนะเนี่ย
วิ่งเขาค้อก็เหนื่อยแล้ว อันนี้ก่อนจะไปวิ่งก็เดินขึ้นเขาอีก นู่นเลยครับ
ของจริงว่ะ ไม่มีคนแพ้ข้าวโพดข้าวโพดอยู่ข้าง
จากตรงนี้จะเห็นทุ่งกันหันไกลๆโน่นเลยนะ ของระยะ สี่สิบห้า กิโล แต่เที่ยวนี้เราวิ่งแค่ ยี่สิบสี่ คงไม่ได้ไปถึงตรงโน้น วิวสวยๆนะครับ ดูที่เราจะกล้าเดินเปล่าตรงนี้
โอ้อุ๊ยไฟช็อต
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
ไฟช็อต
ก็ใช่ไงพี่ตอมเดินไปไหม เจอกันข้างล่างก็ได้
พอแล้วได้ไหม ดูข้างล่าง โหมันน่ากลัว ถ้าใจหายไปวิ่งไม่ได้ทำไงเนี่ย โอ้โห มันน่ากลัวไม่ธรรมดา โอ้ย ไปดีกว่าไม่ไหวครับไม่ไหวกลัวมันสูงโอ้ย ไม่ไหว เฮ้ยไม่ไหวว่ะ เฮ้ย โอ้ย ดูสภาพคนที่บอกว่าไม่กลัวตอนขึ้นมาครับ จากตรงนี้สกายวอล์คครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่นู่นครับ ไกลๆนู่นเลยครับ วัดครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุเขาซ่อนแก้วครับ เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูตรงสกายวอล์คนะครับ อ่า นี่ครับ สวยมากนะ
สวย
แต่ร้อนร้อนนะครับ ตอนนี้เท้าจะพองแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ไหว้พระก่อนครับ แต่ไหว้พระขอพรว่าให้วิ่งจบไม่ได้นะครับ ว่าวิ่งขอพรให้วิ่งจบไม่ได้ครับ ซ้อมแค่ไหน <laughs> ได้แค่นั้น ถ้าซ้อมมาไม่ถึงแล้วมาขอพรพระว่าให้วิ่งจบไม่มีทางนะครับ
ใช่
ใช่ไหม
ถู
ซ้อมไม่ถึงใช่ไหม สิบสามโลวิ่งขึ้นเขา เดี๋ยวไปเจอกันไป
โอ้ยร้อน
A few moments later.
อันนี้ครับ ห้องพักที่เราจองไว้ ชื่ออะไรนะ อันดาโฮมลอจนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ มีสองเตียง โอเคเลยนะ อ่า แล้วมีส่วนระเบียงด้านนอกอย่างนี้ครับ ดูวิว ดูวิวก่อน โอ้โห วิวสวยมากนะ นี่ครับวิว เขาค้อ นะครับ ห้อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็โอเคนะ จริงเราก็ใช้นอนอย่างเดียวแหละครับ พรุ่งนี้เช้าตื่นแต่เช้าแล้วก็ออกไปวิ่งนะครับ พรุ่งนี้วิ่ง สิบสาม กิโล ไหวไหม
โอ้โห เห็นทางแล้ว <laughs> สำรวจมานิดหน่อย มีแต่ไม่ใช่เนินนะ
เขาล้วนๆ
<laughs>
ของผม ยี่สิบสี่ กิโลครับ ก็หนักหนาเอาการ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เตรียมตัวมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้รีบนอนเร็วครับ พรุ่งนี้จะตื่นสักประมาณตีสองนะครับ แล้วออกจากโรงแรมตีสามนะครับ โรงแรมห่างจากจุดปล่อยตัวประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ ไปดูกันนะครับว่าเราสองคนใครจะรอดใครจะไม่รอดครับ
The next day.
ตอนนี้เป็นเวลาตีสองยี่สิบหกนาทีครับ พร้อมครับ เราตื่นกันตั้งแต่ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ แต่งตัวพร้อมตีสองยี่สิบหกนาทีครับ ต้องรีบออกไปครับ อ่า ฟูลมาราธอนเขาปล่อยตัวตีสามนะครับ
ตีที่สาม
แต่เราอาจจะรีบไปก่อนครับ กลัวไม่มีที่จอดรถ จากโรงแรมไปจุดปล่อยตัวประมาณ
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกว่ากิโลเนาะ ครับ โอเค รีบไปก่อน ไปก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ไปนั่ง แล้วก็อาจจะไปวิ่งวอร์มก่อน ไป เดินทาง
ค่ะ
ยังไม่มีใครตื่นเลยครับ ในรีสอร์ท มีแค่เรา โอเค พร้อมเดินทาง และนี่ก็คือเส้นทางจากรีสอร์ทนะครับ ไปจุดปล่อยตัวนะครับ จริงๆก็เราก็มาทางนี้นะครับ เวลาวิ่งก็วิ่งทางนี้นะครับ ก็จะมีความขึ้นเขาชันๆ เหมือนกับเรามาสำรวจทางก่อนเลย จะบอกว่าโคตรชันเลย นะครับ อันนี้คือทางที่จะวิ่งจริงๆเลย แต่ระหว่างทางจะไปนี่ก็มืดตื้อแบบนี้แหละนะครับ เราใช้ เวลาสักประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ จากรีสอร์ทไปถึงจุดปล่อยตัวครับ นี่ครับฝั่งตรงข้ามระยะ full คนเยอะมากนะ ยังไม่เห็นท้ายแถวเลย ครับ ปีนี้วิ่ง ยี่สิบสี่ นะครับ ปีหน้าจะวิ่ง สี่สิบห้า ปีนี้มาลองวิ่งระยะ half ก่อน ระยะ half ก็โหดละ ระยะ full นี่โคตรโหด ปีหน้าเจอกันนะจ๊ะ full มาราธอน ตอนนี้ตีสามนะครับ นี่ครับ ระยะ full มาราธอนปล่อยตัวแล้วครับ เวลาตีสาม จะเห็นว่า full มาราธอนเขาจะแจก headlamp ติดหัวด้วยนะครับ มีไฟติดหัว บางคนก็ใส่ บางคนก็ไม่ใส่ เพราะจริงๆมันมีบางจุดที่มันมืดมากนะ ดูดิ ปล่อยตัวแล้ว คนวิ่ง full มาราธอนโคตรเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมาก ใช่
แต่เรายังไม่ถึงเวลาครับ ของเราตีห้าให้เขาไปก่อน ต่อให้เขาวิ่งไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยวิ่งตาม ไปนะ เราจอดรถข้างถนนนะครับ เราต้องข้ามถนนไป ต้องมีปีนป่ายนิดหน่อย อ่ะ ไป ข้ามไปฝั่งโน้นครับ อ่ะ ไปวิ่ง ตอนนี้ระยะ full มาราธอนก็ปล่อยตัวไปหมดแล้วครับ ระยะของผม ยี่สิบสี่ กิโลปล่อยตัวตีห้านะครับ ของกิ๊ก สิบสาม กิโลปล่อยตัวตอนตีห้าสี่สิบห้า โอเค เราต้องปีนอีก ช่วงหนึ่งครับ อ่ะ ปีนไป ปีนเขาไม่พอ ปีนเกาะกลางถนนอีก ไป เดี๋ยวเราเข้าเซเว่นกันครับ หาอะไรรองท้องกัน วันนี้ของกิ๊กใส่รองเท้าคริปตันแปดนะครับ ผมผมคริปตันเจ็ดครับ ตอนนี้เรามาใส่โฮก้ากันทั้งสองคนเลย วิ่งดีมากครับ เดินเข้ามาถึงในงานแล้วครับ จากจุดจอดรถเดินเข้ามากิโลกว่า เริ่มคึกคักครับ อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ จะปล่อยตัวระยะ ยี่สิบสี่ กิโลครับ ผ่านกมสิบห้ามาแล้วครับ โอ้เหนื่อยชิบเป๋ง วิ่งเทรลชัดๆ มีแต่ เขามีแต่เนิน ยี่สิบสี่กิโลยังเหลืออีกเท่าไหร่ล่ะ เก้ากิโลอ่ะไปไป แบบคนช่วงนี้ก็เดินกันเต็มไปหมดเลย เหนื่อยเหนื่อยไม่ไหวเหนื่อยจริงๆ ตอนนี้กมที่สิบเจ็ดกว่าๆแล้วครับ แดดเริ่มออกแล้วแดดเริ่มไล่ร้อนแล้ว เหลืออีก เท่าไหร่เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามอีกหกกิโล อ่ะค่อยๆดันไปครับ สนามนี้ไม่มีเนิน แม่งมีแต่ภูเขา วิ่งเทรลชัดๆ เหนื่อยชิบหายเลย ปีหน้ามาอีกไหม แน่นอนครับ ปีหน้าเจอกัน super full marathon สี่สิบห้ากิโล ปีนี้เอา ยี่สิบสี่ เค super half ไปก่อน โอ้ยเหนื่อยไปละ เห็นไหม ใครว่าสนาม road แม่งสนามวิ่ง trail ชัดๆ ลูกรังทั้งนั้น อีกแปดกิโลอีกแปดกิโลไป คิดจะท้อคิดถึงตอนโดนเพื่อนล้อแล้วสู้ต่อ โอ้ยอยากให้เพื่อนแม่งมาวิ่งจังใครที่จะล้อเนี่ย โอเคผ่านระยะ half marathon ยี่สิบเอ็ดกิโลมาแล้วครับ เหลืออีกสี่กิโล super half marathon ตั้งใจว่าจะให้จบก่อนสามชั่วโมงครึ่งนะครับยี่สิบเอ็ดกิโลตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงห้าสิบแปดนะ ก็ยังมี buffer อยู่สองนาทีนะ ก็อยู่ในเวลาที่ตั้งไว้นะครับตอนนี้ก็แดดร้อนมากปิ้งย่างเลยตอนนี้ อ่ะอีกสามกิโลก่อนสามชั่วโมงครึ่งต้องจบให้ได้ครับ กิโลเมตรที่ ยี่สิบสองจุดห้า ครับ เดินสุดท้ายละเดี๋ยวเลยตรงนี้ไปก็เข้าโจลี่แลนด์ ถึงเส้นชัยละดูอากาศเลยครับร้อนร้อน แดดเปรี้ยงเลยปิ้งย่างเลยตอนนี้ เอาเลยเมตรสุดท้าย แดดร้อนมากอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว เอามาถึงแล้วถึงแล้ว เส้นชัยแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
And at first place of male thirty to thirty-nine คุณรามาแอสตราบามาสอาน่าค่ะ
หมดสภาพ
โอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้กำลังขับรถกลับรีสอร์ทแล้วนะครับ เป็นไงบ้างสนามนี้
เออหมดสภาพ
ในโชว์เหรียญหน่อยสิ
เนี่ยเหรียญสวย
เฮ้ย เราวิ่งกันสองระยะนะครับ กิ๊กวิ่งสิบสาม
สิบสามกิโลค่ะ
ผมวิ่ง ยี่สิบสี่ จริงๆ สนามเนี้ยทุกๆระยะเขาจะแถมให้ระยะละ สาม กิโลนะครับ มินิมาราธอนจาก สิบ กิโลก็เป็น สิบสาม กิโลนะครับ อ่า half marathon ก็เป็น super half marathon เพิ่มจาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็ระยะเยอะสุดก็เป็น full marathon นะครับ จาก สี่สิบสอง เป็น สี่สิบห้า ก็เป็น super full marathon นะครับ ถามว่าเป็นยังไงสนามนี้สนุกครับ อากาศเย็นๆเนาะ อากาศไม่ร้อนมาก แต่ทางนี่คือแบบ โอ้โห โคตรโหด อย่างโหด
ไม่ใช่เนินนะเป็นเขา
อ่า อ่า มันไม่ใช่เดินครับ อย่างที่บอกมันเป็นเขาครับ เขาบอกว่าเป็นสนาม road นะที่โหดที่สุดนะครับ ถามว่าของผม ยี่สิบสี่ กิโลอะโหดไหม ก็โอเคนะ ก็โหดแหละ แต่ว่าหลายๆคนบอกว่าถ้าเป็นสนาม full นะ เรียกว่าโหดที่สุดในสนาม road ของประเทศไทยนะครับ จริงๆบอกว่ามันจะเรียกสนาม road ได้ยังไงวะ มันยังกับสนาม trail นะครับ ก็วิ่งในทางลูกรังขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แค่ระยะ ยี่สิบสี่ กิโลอ่ะ มันก็ขึ้นเขาเยอะแยะเลยนะครับ ผมวิ่ง ยี่สิบสี่ กิโลจบที่ สาม ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด ครับ กิ๊ก สิบสาม กิโลจบที่เท่าไหร่
ชั่วโมงสี่สิบสี่นาที
ชั่วโมง สี่สิบสี่ นะครับ โอเค ก็สนุกสนาน happy มีความสุขครับ ตอนนี้กำลังจะขับรถกลับนะครับ อ่ะ ให้ดูตรงนี้นะครับ ยังมีนักวิ่งอีกเยอะแยะเลยนะครับ ที่ยังไม่จบ
หาบใช่ไหม
ตอนนี้เออ ก็ ก็ยังมี half ด้วยนะ
เออ
แล้วก็จะมี full แหละครับ full ก็ยังไม่จบ
นู่นเดินใช่ไหม
อืม ระยะ half ก็เขาให้ cut off ที่เท่าไหร่นะ
สิบ
ห้าชั่วโมงครึ่งนะครับ
ห้าชั่วโมงใช่
ระยะ full ก็แปดชั่วโมงกว่าๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
มิไอมินิก็สามชั่วโมง
มินิสามชั่วโมง สิบสาม กิโลเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยยังมีนักวิ่งที่กำลังวิ่งกลับเข้ามาอีกเยอะแยะเลยนะครับ cut off คือสิบโมง ตอนนี้กี่โมงเอง เก้าโมงกว่าๆนะครับ
เก้าโมง
โอเค เราก็เสร็จสิ้นภารกิจครับ สนามนี้โหดมากนะครับ ถามว่าปีหน้ามาไหม
ยอด ฮะ
ปีหน้ามาไหม
เดี๋ยวค่อยปีหน้าค่อยตอบอีกทีนึง
ปีหน้ามาครับ ตั้งใจไว้แล้วว่าปีหน้าจะมาจบ สี่สิบห้า กิโลให้ได้ super full marathon นะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปซ้อมก่อน จะมาจบ เขาบอกว่ามันโหดที่สุดในประเทศไทย ก็จะมาขอเล่นกับสิ่งโหดๆหน่อยนะครับ ก็ถ้าเราไปวิ่งที่ไหนอีกนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน คอยติดตามนะครับ วันนี้โอเค happy bye bye สวัสดีคร
อ่า โอเค บา ยสัวัสดีค่ะ
บ